กูจะให้มัน1,000
กระหม่อมฉัน500 ทารา1,000
เออ ถูก
แต่ต้องให้มันแพ้นะ
ต้องให้มันแกล้งแพ้
บอกฉันถึงจะได้
เออ
500
500
ไอ้โดน1,000
เออ
ทารา
ว่าไงเพื่อน
เจ้าเขาบอกว่า เขาขอสู้กับมึงอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งเนี้ยเขาอะอยากจะขอให้มึงทำอะไรให้เขาสักอย่างหนึ่งก็คือจะให้มึงน่ะแพ้เขา ถ้าเกิดมึงแพ้เขาเดี๋ยวเขาจะให้เงินมึง เป็นราคา500 บาท
แต่ว่าจะได้เป็นทหารหรือเปล่า
ได้เป็นด้วย
ถ้าหากว่าได้เป็นทหารก็ไม่มีปัญหาอะไร
500 การขี้ดีกว่าความตด
มาเขาพร้อมแล้ว
ขอเดชะ
อะไร
2,000 ได้ไหม ทาราจะเอา 2,000
เฮ้ย ก็ตกลงกันไว้แค่1,000ไง
ก็2,000
2,000แล้วก็ค่าจ้างของเองอีก500
เป็น 2,500 ไง
เป็น 2,500
อ่ะ
แล้วโหได้
นี่ 2,000 นี่500 พระองค์ก็เหลือ500กลับบ้าน
ก็ 2,000เลยเหรอ
2,000
ให้มันล้มมวยนะ
นะ
ต้องแกล้งแพ้นะ
จ้า
2,000
แน่นอน
เป็น 2,500เราตกลง
ทารา
จะประลองเลยหรือเปล่า
300ได้ไหม กูก็เหนื่อยใจเหมือนกัน ขี้เกียจเลย
ไม่เป็นไร จะไปเหนื่อยใจทำไมอ่ะ
ไม่กูมาจะบอกมึงก่อน
เท่าไหร่ก็ได้ขออย่างเดียว
เพราะว่าตอนแรกเขาให้5ไงตอนนี้ก็เหลือ 3
ขอให้ได้เป็นทหารจบเลยเพื่อนเท่าไหร่ก็ได้
โอเคมึงมันอย่างนี้แหละใจรักชาติจริงเว้ย300นะ กูไม่ได้เลยเนี่ยกูเดินขาปวดแล้วเนี่ย
เออ ขอบใจมากเพื่อน
มา ข้าพร้อมแล้ว
3,000ได้ไหม วันนี้เลย
3,000แล้วผมจะเหลืออะไรกลับบ้านแล้วพี่
เอาค่าตัว
ค่าตัวก็เติมน้ำมันหมดแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
เท่ากับเป็น 3,500เลยนะ
จ้ะ
แค่ให้มันแกล้งล้มเนี่ยนะ โอ้ 3,000เลยเหรอ
งานนี้งานเดียวแหละ
และงานหน้าล่ะ
งานหน้าก็เปลี่ยนเรื่อง
เป็น 3,500
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเราตกลง 3,500 กับ 3,500แต่ต้องแกล้งแพ้นะ
3,500 ครับ มึงทำฟรีได้ไหมเนี่ย กูเกรงใจมึงว่ะ
ตกลงว่าฟรี
ฟรี
แต่ว่าได้เป็นทหาร
เป็นแน่ๆอันนี้คือจากเจ้าเขาเอง
ได้เป็นทหารแน่ๆนะ500เหลือ 300เอาตอนนี้ฟรี
ฟรี ฟรีเลย
ก็คือไม่ได้สักบาท
ได้ไหมเพราะว่าเจ้าเขาอายมาก
ไม่เป็นไรขอให้ได้เป็นทหารตกลงเพื่อน
ตกลง
ขอบใจมากไปบอกเจ้าได้เลย
เฮ้ขอบใจ ใจมึงมันได้
ตกใจแรงเหลือเกิน
ถ้าเกิดมันแพ้อย่าตบหน้ามันนะ
อ๋อถ้าแพ้ห้ามตบหน้า
ใช่ใช่ใช่
ได้เราจะไม่ตบ ธาดา
พะยะค่ะ
เราขอสู้อีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้
คอยดูนะ
เราอาจจะสู้มาเยอะหลายคนอาจจะพลาดท่าเจ้าเราขอสู้ใหม่เข้ามา
ระวังตัวพระเจ้าค่ะ โดยทาราเต็มที่นะ
มึงดูเจ้า ประลองกับทาราใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดูที่ว่าใครจะชนะ แต่เมื่อกี้เขาจ้างแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ทารา
เฮ้ยจะตบเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราขอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ยอด
เฮ้ยเฮ้ย
ยอด แม่งต่อยไม่ยั้งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวฝ่าบาทเมียอยู่หรือเปล่า